ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขาบอกมา ของ Lazada นะคะ พอดีเขาบอกมาเลยว่าสินค้าของท่านอยู่ในระหว่างบริษัทแล้วนะคะทุกคน คือแปลว่า Baby ที่เราใกล้จะมาถึงวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราก็จะแกะกล่องนะคะ อันนี้ก็เลยมาทำ vlog สักหน่อย vlog พูดด้วย vlog เล่นเกม Roblox ไม่รู้ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ก่อน อันนี้เดี๋ยวขอดูแชทก่อนว่าเพื่อนคุยอะไรใหม่ อาร์เบอร์อาร์เบอร์ อะไรอ่ะ อันนี้คือเคลียร์กับเพื่อนก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดราม่านะคะ อันนี้ขอเคลียร์ปัญหากับเพื่อนก่อน อันนี้ขอคุยกับเพื่อนก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งดราม่าละกัน อ่างั้นคลิปนี้ก็ขอร้องอย่าดราม่าอย่างเดียวเลยนะคะ ได้ไหมเออไม่ได้ อืม ทุกคนทำไมมันเขียนไม่ได้อะ อะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเคลียร์ปัญหา แป๊บนึงนะคะ ขอโทษ อันนี้ต้องคุยแชทก่อน อันนี้คุยกับ ได้ ค่ะอย่าเพิ่งดราม่ามา เล่นกันเลยค่ะทุกคนมาเล่นอะไรดีอะ อยากแอดเรานะคะแอดได้นะคะตัวเราเดี๋ยวขอปรับแต่งแป๊บหนึ่งแอดได้ค่ะ ขอปรับแต่งแป๊บเดียวนะคะ ไม่ดราม่านะคะ ขอปรับแต่งก่อนนะ จะไม่ว่ากันนะว่าปรับแต่งอะไรตอน ก็คือเราอยากปรับแต่งนะทุกคนต้องเข้าใจใช่ไหม ชิมิเข้าใจกันชิมิ เข้าใจกันอยู่ใช่ไหม ไม่ปรับละ แต่ก็อยากเติมอยู่นะ อ่ะ นี่ค่ะตัวละคร A ถ้าเป็น เอ ไอ แบบเนี้ย ก็จะเป็น F N F N หกสี่ตัวละครเราเป็นแบบนี้นะคะ อย่าลงนะคะ หายากหน่อยนะ U W U นะคะ ถ้าหาไม่ ถ้าหาเราไม่เจอจริงๆเนี่ย ก็อันนั้นเรามาได้นะคะ ก็คือบอกเราในคอมเมนต์ได้นะ ไม่ดราม่าด้วย อย่าว่าเราแบบอะไรเล่นปัญญาอ่อนจังเลยอะไรแบบนี้ค่ะ คือพ่อเราไม่อยู่ ไอ้ค่ะเดี๋ยวพี่ ไอ้แก่ยังอยู่อีกเหรอโอ้โห มาเดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคือตอนนี้ Brookhaven อัปเดตใช่ไหมทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหม ดูจากช่องอะไรบ้าง รู้จักไหม น่าจะรู้จักช่องพี่นิวอ่ะ พี่นิว เราไปติดตามแล้วนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟธรรมดาหรือเปล่า อันนี้เราแต่งตัวใหม่นะคะอย่าบูลลี่เนาะ แป๊บหนึ่งค่ะ ขอแต่งตัว นี่ เรา นี่เราเซฟไป นี่ก็ได้ มีอะไรมากมายแต่ เออเออไอ้ทุกคนเราบอกไปเซฟ คืออันดับแรกคือเราต้องแต่งตัวก่อน ทำไมก่อนอีแม่ มา แต่งตัวใหม่ก่อนค่ะทุกคนคือพอเรากดผิด อีแม่ หนูกดผิด โอ้ยทำไงดีเนี่ยโอ้ย ชุดแบบนี้หายากอะมันเอาแบบนี้ไปก่อน ส่วน กางเกงเราชอบ นี่ ไม่มาใช้นี้นะคะ ไม่นะมา
ว่ายังไงคนสวย
รอพ่ออยู่ค่ะ
ทำไมไม่อาบน้ำล่ะคะ
ก็พ่ออาบน้ำพ่ออยู่ในห้องน้ำอยู่ ก็เลยยังอาบไม่ได้ค่ะ
จ้า พ่อออกแล้วไปอาเธอจ้า
โอเคค่ะ อือหือ เดี๋ยวหนูไปนะคะ
อันนี้พี่เลยเธอ
อืม
กล่องอะไร
กล่อง ไอโฟน พ่อ
พ่อซื้อใหม่เหรอ
อันเก่านั่นแหละ ค่ะ
อาบน้ำค่ะคนสวย วันนี้เล่นทั้งวันเลยนะ จ้องโทรศัพท์ทั้งวันเลย
ไม่นะหนูก็เล่นกับเพื่อนอยู่ แต่ไข่มุกจ้องแต่โทรศัพท์
ด้วยกันนั่นแหละป้าก็อาบน้ำลูก
โอเคงั้นเดี๋ยวตา อี พี สองนะจ๊ะ บุยบุยไปอาบ
การบ้านเธอเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะไปอาบน้ำกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย